สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีเมนูผัดผักรวมน้ำมันหอยมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ หมูสับ 60 กรัม บรอกโคลี 100 กรัม พริกหยวกสีแดง 100 กรัม แครอท 100 กรัม ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่กระเทียมสับตามลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ให้คุณผัดผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ต่อมาให้คุณใส่หมูสับตามลงไป 60 กรัมค่ะ และให้คุณผัดผัดหมูสับจนกระทั่งหมูสับเกือบสุก ให้คุณใส่น้ำปลาตามลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่ผักบรอกโคลี 100 กรัมตามลงไปค่ะ ใส่พริกหยวก 100 กรัม ใส่แครอท 100 กรัม หลังจากนั้นให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ให้คุณเติมน้ำเปล่าตามลงไป 3 ช้อนโต๊ะ ผักจะได้สุกเร็วค่ะ ให้คุณปรุงรสผัดผักด้วยซอสน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายเศษ1/3ช้อนชา ใส่ผงปรุงรสรสหมูเศษ1/3ช้อนชา ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวครึ่งช้อนชา เมื่อคุณปรุงรสเสร็จแล้วให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ณ ตอนนี้ผัดผักรวมน้ำมันหอยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ